คือสนามบินมันน่ารักมากครับทุกคนมาสมุยครั้งแรกนะครับ วันนี้จะมารีวิวสนามบินที่สมุยให้ดูกันนะครับ สนามบินสมุยนะครับก็จะ run โดย Bangkok Airways นะครับ มีสายการบินเจ้าเดียวนะครับที่บินมาสมุย ด้านนอกก็จะเป็นบรรยากาศโล่งๆนะครับ ทางเดินก็จะเป็นทางเดิน outdoor เนาะ มีต้นไม้มีที่นั่งให้ตลอดทางเลยนะครับ แล้วก็จะมีร้านอาหารขายเต็มไปหมดเลยนะครับ ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ หลังจากตรวจบัตรโดยสารเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินเข้า gate นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภาพรวมใน gate นะครับ มีอาหารมีเครื่องดื่มนะครับ อันนี้ให้บริการฟรีนะครับ สามารถทานได้ไม่อั้นเลยนะครับ รอบๆนะครับ ก็จะมีบรรยากาศเขียวๆ เห็นภูเขาท้องฟ้า สายลมแสงแดดนะครับ บรรยากาศธรรมชาติมากๆ คือช่วงที่ผมมานะครับ เป็นประมาณเมษาก็จะมีฝนนิดหน่อยนะครับ ก็หลังจากนั่งรับประทานอาหารแล้วก็อยู่ที่ gate สักพักนะครับ ก็ได้เวลาขึ้นเครื่องนะครับ รถที่จะพาเราไปขึ้นเครื่องเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับรถรางนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกนะว่ารถอะไรนะครับ ก็ระหว่างทางก็จะเจอต้นไม้ดอกไม้นะครับ บรรยากาศโล่งๆสบายตานะครับ ก็อันนี้เป็นภาพรวมของสมุย airport นะครับ หรือสนามบินสมุยนะครับ เราก็มาถึงเครื่องบินกันแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะขึ้นเครื่องนะครับ นั่งรถมาสักพักนะครับ เราก็จะถึงบริเวณที่เขาจอดเครื่องบินนะครับ เราก็จะขึ้นเครื่องกันแล้วนะครับ เครื่องที่เราจะขึ้นวันนี้เป็นขากลับสมุยกรุงเทพนะครับ เป็นเครื่องบินสองใบพัดด้านข้างนะครับ ลำเล็กๆ จริงๆมันนั่งสบายนะ แต่ว่าถ้าตอนมีพายุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย จะรู้สึกน่ากลัวนิดนึง มันไม่เหมือนเครื่องบินใหญ่นะครับ ก็บรรยากาศภายในห้องโดยสารก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นขามาขามาเจอฝนนะครับ ขามาเจอฝน ก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เป็นสนามบินเล็กๆนะครับ การจัดการผมว่าสามารถจัดการได้ดีมากๆเลยนะ ก็รีวิวไม่ได้ละเอียดอะไรนะครับ ให้ดูคร่าวๆภาพรวมนะครับ ก็เชิญทุกท่านนะครับ มาท่องเที่ยวที่สมุยกันเนาะ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย